ข่อยคือว่าเบิ่งบ่ได้ เมื่อคืนอยู่ในกลุ่มปิดเด้อแม่นะครับ อยู่ในกลุ่มปิดนะครับ บ่แม่นกลุ่มเปิด มื้อนี้น่าสิเป็นเพจของคณะไลฟ์เนาะ ถ้าเบิ่งหัวหน้าว่าสิจั่งใด
เห็นแล้วผมก็มาดูพี่ ปิ้ว ปิ้ว สองคันแล้ว ผมไม่ทันก็แล้วว่าคันชุดนี่ น้ำมันอยู่
แชร์แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดี 379 ท่านครับ มื้อนี้เอามาฮอดจอดถึงแล้วครับ กับวัดศรีวนาราม วนารามบ่ บ้านนาคำครับ ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ พี่น้อง เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมานะครับ เบิ่งฟรีนะครับ วันนี้มีซอแอนอรดีมาพร้อม สาดเต็มตั้งแต่รถบ่ทันฮอด บ่ทันจอด บ่ทันถึง เพิ่นเฝ้าสาดพร้อม เพิ่นย้านสาดเสีย บ่าวนนท์หายไปหลายมื้อเลย สวัสดีแม่วันธนานะครับ บ่าวนนท์ไปเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อครับ ไปเฮ็ดบุญแจกข้าวหาอันผู้เฒ่า หาพ่อบ่าวนนท์นี่ล่ะ เพิ่นเสียหว่างปลายๆ ฤดูกาลที่ 2 ก่อนโควิดสิระบาดนะครับ เพิ่นเสีย เนื่องจากโรคประจำตัว โรคชราประจำ เป็นโรคผู้เฒ่านั่นล่ะเนาะแม่นะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ตะกี้ก็เฮ็ดจะทำใจบ่ได้ดอกนะครับ อยู่บ้านเห็นขี้มือขี้ตีนก็ไห้นะครับ ต้องไปหาหมู่หาพวกหาหม่องนั้นหม่องนี้จั่งเซาคิดถึงเพิ่นนะครับ ก็ได้ฮอดขวบ ได้ฮอดได้ขวบแล้วก็เลยเฮ็ดบุญหาเพิ่น จั่งบ่มีแนวห่วงนะครับ เพราะว่าบ่าวนนท์ก็ห่วงว่าบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นนะครับ มันไปหมอชิตม่วนๆ ไม่รู้ว่าบ่าวนนท์ไลฟ์สด หันไปเห็นบ่าวนนท์สุดยอด พี่หนิงเพิ่นนะ ไลฟ์สดเสร็จ บ่ทันเสร็จพี่หนิง ช่วงหัวหน้าออกมา แล้วบ่าวนนท์ก็กลับเลย มาตั้งไว้ข้างเวที แล้วบ่าวนนท์ก็กลับ เพราะว่าต้องเดินทางไกลเนาะมื้อนั้นนะครับ สวัสดีแม่สมภูลครับ วันนี้อรดีงานแรกเล่นอยู่ริมโขงปากคาดบึงกาฬ แชร์แล้วเด้อบ่าวนนท์ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปช่วยงานก่อนนะ สวัสดีแม่หทัยชนก แม่อิมอิมบอกว่าไปช่วยงานก่อนเด้อ คนข้างบ้านเสีย แม่อิมอิมเพิ่นว่าไปแม่ เอามื้อแลงตั้งกล้องไว้นะครับ ถ้าเบิ่งไลฟ์สด อยู่ดีๆ ก็เบิ่งบ่ได้ บ่าวนนท์ แม่ย่าน้องเฟรมครับ บ่าวนนท์มาแล้ว คิดฮอดเด้อจ้า แม่ต้อยตัวน้อยนิด จักแม่นปากหวานเนาะแม่ ไปเป็นเจ้าภาพเนาะ เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็เลยบ่มีเวลาอีหลี เมือบ้านไปฮอด 31 แต่งข้าวแต่งของ หาสิ่งหาของ โอ้ย จั่งแม่นเมื่อยแอแล มาเมื่อวานนี่ มาฮอดก็อาบน้ำ ยายสวยก็มาหาเว้านำลาวคราวเดียวอาบน้ำแล้วบ่าวนนท์ก็สลบเลย เป็นวันที่เดินทางไกลที่สุด แล้วก็ลำบากที่สุด ตั้งแต่มาอยู่กับหมอลำจากพิษณุโลกมา บ่าวนนท์ปูสาดถ่าแน่นา มื้อแลงสิไปจวดเพิ่นนะ บ่าวนนท์แล้วบุญพ่อละบ่ ดีแล้ว ทำบุญให้พ่อสบายใจแล้ว แม่นครับ แม่สาคร สบายใจแล้วแม่ เห็นลูกโนนไลฟ์อยู่งานบ้านเจ้าหน่อยนึงแม่แหลม แม่นแม่ ผมบ่าวนนท์บ่มีเวลาครับ บ่าวนนท์ก็เลยบ่ได้ อันนี้ บ่ได้ไล่บรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เป็นเจ้าภาพลำบากลำบาก เมื่อยพร้อม อะหยังบ่มีเนี่ยเอิ้นหาเจ้าภาพอย่างเดียว ผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพนู่นนี่นั่นที่จัดงาน บ่าวนนท์บอกเลย ต้องแยกร่าง เดี๋ยวอันนั้นบ่มี อันนี้บ่มีนี่ถามเจ้าภาพอย่างเดียวนะครับ ก็ยังว่าดีหลาย บุญหลายสายยาว บุญฮอดจอดถึงแล้วแล้วล่ะแม่ สวัสดีแม่ฉัตรฤทัยนะครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญนำพี่น้องป้องปาย อีพ่ออีแม่ อ้ายชาย ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้แสผู้สาว ผู้หนุ่มผู้น้อยเนาะ เฮ็ดบุญกับบ่าวนนท์มานะครับ เงินเหลือบ่าวนนท์ก็ทานให้วัดต่อไปนะครับ ได้บุญสองต่อนะครับ ได้บุญนำบ่าวนนท์สองต่อ ผู้ใดทานมานะครับ บ่มีแล้ว บัดนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดบุญกับพุ้นล่ะ ปิดวง ปิดฤดูกาล หัวหน้าบอยศิริชัยจ้างหมอลำใหญ่วงใหญ่ไปสมโภชปิดวงเด้อ เตรียมพร้อม 29 ก็มีงานใหญ่นะครับ ตัดผ้าไหมไว้ไป ไปซื้อทอง ไปซื้อทอง ไปซื้อเพชรเม็ดใหญ่ไว้ไปครับ 29 สิ้นเดือนนี้มีงานใหญ่นะครับ ไปตัดชุดไหมงามๆ เตรียมฟ้อนพี่น้อง ผู้ฮู้แล้วก็ฮู้ ผู้บ่ทันฮู้ก็ยิ้มไว้ก่อนเด้อ แม่ผ่านมาแล้วคักจนนอก แม่แหลมเพิ่นว่าแม่นครับแม่ ถ้าเป็นเจ้าภาพเนี่ย โอ้ย ปูสาดทาแน่บ่าวนนท์ บ่าวนนท์สิเอาสาดใส่ปูเนาะ มีสาดปูนอนผืนเดียวแม่